สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ ทุกท่าน FC น้องไข่มุกไข่ดาวไข่หวานสามไข่นะจ๊ะ FC คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็มาเว้าความเรื่องที่อยู่เมืองหลวงคือเก่าแล้วเนาะจ๊ะเนาะ เรื่องราวที่อยู่เมืองใหญ่ อยู่ในเมืองใหญ่เมืองหลวงที่เจอมาของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในปีแรกเนาะจ๊ะเนาะ ในปีแรก ปีแรกที่หลังจากเลิกสามีมา ก็สิต่อเนื่อง เป็นเรื่องต่อเนื่องมาจากเรื่องเก่าที่ว่าได้อพาร์ตเมนต์ แล้วบ่มีหม่องอยู่หม่องเซา หรือบ่มีอุปกรณ์ บ่มีเครื่องครัวเครื่องบ้านเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็หลังจากที่ว่าได้บ้าน มีที่นอกที่นอนแล้ว ก็สิต่อเนื่องมา นี่ล่ะ แล้วก็ว่า เอ้า มีบ้านมีซองแล้ว บัดทีนี้เฮ็ดจั่ง เงินเดือนก็น้อย เงินเดือนก็น้อย เฮ็ดเงินเดือนน้อย แล้วจั่งใดสิมีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า จ่ายค่าเมนต์ จ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ไปเรียบร้อยแล้ว มันบ่ได้จบแค่นั้นนะจ๊ะ อันนี้แค่การเริ่มต้น เงินจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ไปแล้ว มันเป็นแค่การเริ่มต้นเฉยๆ เฮาต้องจ่ายเงิน เฮาต้องมีเงินเดือนจ่าย จ่ายค่าเช่าอีกเนาะพี่น้องจ๋า จ่ายค่าเช่าอีก ค่าอยู่ค่ากิน จั่งใดสิอยู่ได้ ในเมืองใหญ่เมืองจั่งซั้น หมู่พวกก็สามารถ สิ่งของก็สามารถหยิบยื่นให้กันได้ แต่เงินทองทุกคนก็ต้อง เขาทุกคนก็ เขาอาจสิซ่อยได้เป็นบางเวลา แต่บ่แม่นทุกตลอดไป เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาค่อยสิอยู่ได้กับลูกในเมืองใหญ่ เมืองใหญ่ที่แบบ คันเฮาอยู่กรุงเทพฯ เฮาก็สิฮู้เนาะ เฮาอยู่กรุงเทพฯ เฮาสิฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด คันอยู่เมืองใหญ่แล้ว คันบ่มีเงินมีทองแล้ว เฮ็ดแต่งานพอได้ใช้เป็นเดือนๆ นี่ มันสิยาก ผู้ใด ทุกคนอาจสิผ่านจุดนั้นมาเนาะ ของใหม่ก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ถึงมาเว้าสู่ฟังว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะพี่น้องจ๋า ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด ว่าความเป็นอยู่คืออยู่ได้ เงินเดือนเท่านี้ แล้วเป็นหยังคืออยู่ได้ ไปเฮ็ดอิหยังมา ค่อยเลี้ยงลูกมาได้ทุกเท่าทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องจ๋า กะนั่นแหละ ใหม่กะสิเว้าเลยเนาะจ้ะเนาะ บ่เว้าความยาว ได้อพาร์ตเมนต์มาแล้ว บัดนี้ได้อพาร์ตเมนต์มาแล้ว มาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เรียบร้อยแล้ว เดือนหนึ่งมันก็ไวแม่นบ่ แต่ละเดือนนี่มันไว เฮาสิคิดจั่งใด เฮาสิหาจั่งใด เฮาสิคิดหาจั่งใดเงินทองเอามาเลี้ยงลูกแต่ละเดือน แต่ละเดือน เดือนหนึ่งก็ไว ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟแม่นบ่ เงินเดือนที่ข้อยได้มาน่ะ มันบ่พอดอก มันบ่พอ พอก็พอแต่ค่าเช่ากับค่าอาหารโรงเรียนลูก เฮาก็ต้องมีค่าไฟแม่นบ่พี่น้องจ๋า ค่าอยู่ค่ากินไปอีกเนาะ ถึงว่าสิกินข้าวร้านอาหาร เฮาก็ต้องมีค่านี่ ค่าจิปาถะ เว้าง่ายอะ เฮ็ดจั่งใด ก็คิดก็กลุ้มใจเป็น ก็กลุ้มใจคือกันล่ะจ้ะ คิดหาทางออกคือกันล่ะ สิเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดจั่งใด ไปเฮ็ดงานเสริมก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดงานเสริมก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าสิไปนวดเสริมเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าข้อยบ่มีเวลาว่างเลย <laughs> เฮ็ดร้านอาหารก็บ่มีเวลาว่างเลย เพราะว่างานร้านอาหารมันเลิกดึกเนาะพี่น้อง มันบ่มีเวลา หยุดแค่มื้อเดียว บ่มีเวลาส่งเวลาเสริม เวลาว่าง หยุดก็หยุดแค่มื้อเดียว นั่นล่ะ บัดทีนี้เจ้าของก็เป็นคนมักกินเนาะพี่น้องค่ะ นึกได้เจ้าของเป็นคนมักกิน มักกินมักเฮ็ดอยู่แล้ว ก็เลยอึ้งๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า เลยเป็นบัดนี้มีเศษเนื้อ บัดทีนี้เจ้าของมาเศษเนื้อ คืออยากกินลูกชิ้น เศษเนื้อเศษไก่ อยากกินลูกชิ้น เจ้าของก็เลยเฮ็ดลูกชิ้นกิน เฮ็ดกิน ให้เถ้าแก่กิน ให้เพื่อนร่วมงานกิน บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เอ้า มันก็อร่อยอยู่นะเนี่ย เพิ่นก็ว่าไปเนาะ ทำไมไม่ลองทำขายดู เดี๋ยวพี่ช่วยหาออเดอร์ให้ แล้วก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นก็ซิม เพิ่นก็ว่ามัน โอ้ มันโอเค เพิ่นว่าซี้ ก็เลยนั่นล่ะ ก็เลยได้เป็นไอเดียในการมาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดของขายเนาะจ้ะ เฮ็ดลูกชิ้น บัดทีนี้เฮ็ดลูกชิ้น เพิ่นก็เฮ็ดลูกชิ้น มันแซ่บแหน่บ่แซ่บแหน่ก็แล้วแต่บางเทื่อเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เลยบอกว่า งั้นทำลูกชิ้นขายเลย แล้วใหม่ชอบทำอาหารลาวๆ เนาะ เฮ็ดเนื้อสด เฮ็ดหมู กระดูกหมู เฮ็ดส้มแหม ส้มกระดูกหมูแหม ไปขายเนาะ เอาไปขาย เพิ่นก็ซอย หมู่พวกเพิ่นก็ฮู้ข่าว เพิ่นก็ซอยกันรับออเดอร์มา บอกออเดอร์มา พี่คนหนึ่งเพิ่นใจดีใจดี ร้านนวดเนาะ เพิ่นก็รับออเดอร์มาให้ พี่รับออเดอร์ให้จั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็ให้เนาะ แล้วก็ร้านอาหารเพิ่นก็รับออเดอร์มาให้ ก็เฮ็ดกัน ข้อยก็เฮ็ด เอ้า เฮ็ด บัดทีนี้ก็สิว่า เอ้า คือว่าบ่มีเวลาเฮ็ด ไปเฮ็ดยามใด เลิกงานก็ดึกเนาะพี่น้องจ๋า เลิกเที่ยงคืน เที่ยงคืน ตี 1 ฮอดบ้านตี 1 ก็มี เสาร์อาทิตย์ วันศุกร์เสาร์นี่ ศุกร์เสาร์เลิกงานจนดึกเนาะ แล้วเฮ็ดจั่งใดอะ เฮ็ดจั่งใดแล้วว่า เราไปเฮ็ดยามใดของใครจึงได้ขายเนาะ ข้อยก็เฮ็ด ข้อยก็ใช้เวลาเที่ยงคืนนั่นล่ะพี่น้องจ๋า ตอนเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 เนี่ยล่ะ ช่วงเวลานั่นล่ะที่ข้อยว่างที่สุดแล้ว ข่อยก็เลิกงานมาแม่นบ่เลิกงานมาพาลูกเข้านอนเข้าหยังเรียบร้อยแล้ว ลูกเข้านอนเข้าหยังเรียบร้อยแล้วก็เลยกลายเป็นว่า ก็เลยได้มาปั้นลูกชิ้นช่วงเวลานั้นล่ะปั้นลูกชิ้นเฮ็ดลูกชิ้นช่วงเวลาตี 1ตี 2ลูกชิ้นรอบดึก <laughs> ทำลูกชิ้นรอบดึกทำแหนมทำหยังรอบดึกเฮ็ดเรียบร้อยเฮ็ดลูกชิ้นเฮ็ดหยังเรียบร้อยช่วงเวลาดึกๆแล้วก็ คือว่าเอาลูกเข้านอนแล้วก็ของก็มาเฮ็ดลูกชิ้นลูกหยังเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดกับแพ็คของให้เรียบร้อยแพ็คของให้เรียบร้อยแล้ว เอาแพ็คของให้เรียบร้อยแล้ว ยามมื้อเช้า ก็พาลูกไปลงหลอกโรงเรียนแม่นบ่ก็ของไปส่งลูกไปโรงเรียนพร้อมกับของก็หิ้วลูกชิ้นไปนำเอาไปร้านอาหาร เอาไปร้านอาหารลูกชิ้นไปร้านอาหารพร้อมเอาไปแช่ตู้เย็นเพิ่นอยู่ร้านอาหารฮอดยามบ่ายมา บ่าย 4 โมงครึ่งก็ไปรับลูกโรงเรียนแม่นบ่รับลูกโรงเรียนแล้วก็หิ้วลูกชิ้นถุงนั้นไปนำ รถค่ะลูกชิ้นไปพร้อม ลูกชิ้นแหนมไปพร้อมบางท่านก็บอกว่าทอดให้นำแหน่เด้อว่าซั่น เฮาก็ทอดก็หยังเอาไปให้เพิ่นเนาะทอดไปให้เพิ่นเพราะว่าบ่อยาก กินมันแห้งพวกแหนมเนาะมันกินแห้งเขาเจ้าเฮาก็ทอดไปให้เพิ่นตามออเดอร์เพิ่นก็บวกราคาขึ้นแม่นบ่ ก็นั่นล่ะแล้วไปรับลูกแล้วก็หอบลูกชิ้นหอบหยังไปพร้อมแม่นบ่หอบลูกชิ้นหอบหยังไปพร้อมไปรับลูกกับ รับลูกจากโรงเรียนแล้วก็ไปส่งเขาเจ้านั่งรถเมล์ไปนั่งรถไฟไปส่งเขาเจ้า นั่งรถไฟก็ประมาณ20นาที30นาทีคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า ไปส่งบางเที่ย เขาเจ้า สองหม้องเลยเด้สั่งบัดทีนี้ อัน ร้านนวดก็อยู่อีกมุมหนึ่งของประเทศของบาร์เซโลนา ร้านอาหารก็อยู่อีกมุมหนึ่งของบาร์เซโลนานะพี่น้องจ้ะ กับเอาไปส่งเขาเจ้าคือเก่าล่ะเนาะเพราะว่าบริการส่งถึงที่เพราะว่าเขาเจ้าลูกชิ้นกิโลเดียวหรือ2กิโลเขาเจ้าคือสิบ่มาเอาเองเนาะเฮาก็ใส่เฮาก็บริการเขาเจ้าเอาของไปส่งกับกระเตงลูกจากโรงเรียนมาพี่น้องจ้ะ จากโรงเรียนหอบลูกก็หอบกระเป๋าตะสะตะสะไปส่งของเนาะ ไปส่งของ ก็ไปส่งหันแหน่ไปส่งนี่แหน่ส่งแล้วแล้วก็ฟ้าวเอาลูกกลับมา ฟ้าวพาลูกกลับมากินข้าวอยู่ร้านอาหารเนาะพี่น้องให้มันทันก่อนให้มันฮอดก่อน2 ทุ่มเนาะ ก็กระเตงลูกกลับมามากินข้าวลูกบางมื้อนี่ ลูกบางมื้อหลับคาร้านอาหาร หลับคาร้านอาหาร ย้อนเพิ่นตื่นเช้าไปโรงเรียนแม่นบ่ ไปเริ่มโรงเรียน ทั่วเพิ่นสิได้กลับบ้าน ทั่วพวกข้อยสิได้กลับบ้านก็เที่ยงคืนจั่งซี้แม่นบ่ พาไปส่งของตะเลนตะเลน แทนที่ช่วงเวลาพักเที่ยงเพิ่นเลิกโรงเรียนมาแล้วเพิ่นสิได้พักคือหมู่คือเด็กน้อย คือสิได้ไปสนามเด็กเล่นคือหยัง คือลูกคนอื่นปกติ มันก็ส่วนน้อยเลยสิได้พาลูกไปสนามเด็กเล่น ไปเล่นไปหยัง เป็นช่วงเวลาที่ว่า ช่วงเวลา แต่ลูกก็เขาเข้าใจบ่เข้าใจ แต่แม่กับเขายังน้อยอยู่ เขาคงสิบ่เข้าใจดอกว่า เขาต้องหาเงินค่าอาหารกลางวัน ค่าอาหารกลางวัน ค่าเสื้อผ้า ค่ากับข้าวกับน้ำของเจ้าของเนาะ เขาเจ้าก็บ่ ลูกบ่มา เขายังน้อย เขาบ่ได้มารับรู้ดอกว่าเฮาเฮ็ดอิหยังคักหยังแหน่ เขาบ่ได้ฮู้ดอกว่าแม่มายืนปั้นลูกชิ้นรวยๆ รวยๆ ตอนเที่ยงคืน ตอนตี 1 ตี 2 เนาะ นั่นล่ะ ลูกก็เมื่อยล้า หลังจากมาเนี่ยเมื่อยล้า บางมื้อก็หลับ หลับอยู่หั่นล่ะพี่น้องจ้า หลับ ก็เที่ยวเฮ็ดอยู่จั่งซั้นล่ะ ก็เที่ยวเฮ็ดอยู่จั่งซั้นตั้งบักโดน ตั้งหลายเดือน หลายเดือนจ้ะ ทั่วมันสิอยู่โต ทั่วสิอยู่โต ทั่วสิอยู่โต ทั่วสิเงินสิอยู่ เงินอยู่โต กับของอยู่โต จึงสิได้แบบว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติในเมืองหลวงเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มันก็สิจบแล้วจ้ะ เริ่มทุกอย่างเริ่มอยู่โต จากที่มื้อที่บ่มีหม่องอยู่หม่องเซา จากที่มื้อที่ว่าแล่นหัวซุกหัวซุน หาอพาร์ตเมนต์ เงินก็บ่มี เฮ็ดจั่งใด ไปหาเงินมาทางใด ก็ทุกอย่างมันผ่านมาแล้ว มันถึงเว้ามาได้เนาะจ้ะ มันก็ถึงเป็นแบบว่า มันถึงเว้าได้ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะ ก่อนหน้านี้ที่ก่อนสิมาเว้านี่ คิดหลายอยู่เด้ว่าสิมาเว้าบ่มาเว้า มันเป็นการตอกย้ำเจ้าของ แต่ด้วยความลำบากมันก็เฮ็ดให้เจ้าของสู้ปัญหามาทุกอย่างมา ในการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในเมืองหลวงเนาะจ้ะ จากที่บ่มีเงินอิหยังซ่อยเหลือ เงินซ่อยเหลือ ทุกอย่างต้องหาของเจ้าของเอง คล้ายๆ กับว่าอยู่เมืองไทยเลยพี่น้องจ้ะ อันนี้คือความเป็นอยู่ของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ในประเทศสเปนนะจ๊ะเนาะ ว่าสู้ชีวิตมาจั่งใด ไปจั่งใดมาจั่งใด ข้อยก็ผ่านจุดนั้นมาได้แล้ว ข้อยถึงเว้าได้ ยิ้มได้ กินข้าวแซ่บอยู่ทุกมื้อนี้ ถึงว่าใหญ่เอาใหญ่เอาเนาะพี่น้องจ้ะ ข้อยก็ถือว่าข้อยประสบผลสำเร็จในชีวิตไประยะ ไปขั้นหนึ่งที่ว่าข้อยสามารถต่อสู้กับปัญหาที่ข้อยพ้อมาในเมืองหลวงเนาะจ้ะเนาะ คลิปที่อยู่เมืองหลวงนี่ก็จบลงแค่นี้แหละจ้ะ ทุกอย่าง ทุกอย่างโอเค ปัญหาที่เจอก็ค่อยคลี่คลาย ทุกอย่าง ทุกอย่าง มันเริ่มอยู่โต นั่นล่ะ ก็บ่มีหยังมากมาย ก็บ่มีหยังมากมาย ก็สิมาขอกราบลา ขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดมา ที่ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด จากที่ว่าอยู่เมืองหลวงเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิจบลงแค่นี้ ก็จบลงแค่นี้ ก็สิมีอีกตอนหนึ่งแถมท้ายเนาะจ้ะเนาะ ตอนหนึ่งแถมท้ายที่ว่าอยู่เมืองหลวงมาเจออิหยังแหน่ เจอขี้เหล้า เจอขี้เหล้า ทะเลาะวิวาทกับขี้เหล้า สิมีคลิปโจ๊กๆ ฟังเรื่องน่าเศร้ามา เรื่องน่าเศร้า เรื่องน่าเบื่อมาหลายคลิปหลายตอน หลายคลิปหลายตอนหลาย EP แล้ว จบท้ายสิมีเรื่องขำๆ มาให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ตอนสุดท้ายเนาะจ้ะ ของที่อยู่เมืองหลวงเนาะ จั่งซั้นก็ขอบพระคุณแค่นี้ ขอจบลงแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ รอฟังตอนต่อไปเด้อว่าเรื่องโจ๊กๆ เรื่องโจ๊กๆ เรื่องขำๆ ที่อยู่เมืองหลวงที่เจอ ที่โดนกล่าวหาว่าไปขโมยลูกเขาเจ้ามา รอฟังเด้อจ้ะเด้อ รอฟัง รอเบิ่ง รอรับชมนะจ๊ะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วล่ะ